ว้าว หลายหลายมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนี้
โอ้
วันนี้มาร่วมงานสยามเซ็นเตอร์
ครับ
กับกิจกรรมมาเป็นไงบ้างคะต้อนรับตรุษจีนกับวาเลนไทน์
ก็สนุกมากครับเป็นงานที่ค่อนข้างอลังการงานสร้างนะมีจุดบูธ
ตั้ง แต่การหมุนเปิดตัวของเรามาแล้ว
วันนี้เราเพิ่งเห็นว่าเวทีของเราเนี่ยคือมังกรหมุน
เออมังกรหมุน
มีแล้วก็มีจุด station ต่างๆนะครับมีทั้ง AI Wallpaper Generator มีถังหูลู่แล้วก็มีอะไรที่คุณชอบนะ
อ๋อมี เสียงเซยมซี แล้วก็มีดูดวงนะครับสายมูเตลูต้องห้ามพลาดครับ
ดูดวงดูดวง ครับผม
เมื่อกี้ไปลองมาแล้วชอบบูธไหนอะไรมากที่สุดคะ
ที่ผมชอบนะ ผมชอบเสี่ยงเซยมซีมันแบบดิจิตอลแล้วก็ปริ้นออกมาเป็นของจริงได้
เพราะคุณดุกดิกคุณชอบ
ผมก็โอ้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 
ชอบเล่นชอบเล่น ของผมชอบถังหูลู่ครับเพราะว่าของกินมันเลิศ
เออมันช่ำมันช่ำเลยแหละ
<laughs> มันอร่อยมันอร่อยอร่อย ครับ <laughs> สนุกจริง <laughs> Enjoy เวอร์
มาเชิญมาหน่อย
ก็วันตรุษจีนนะครับใครอยากจะมาสนุกแบบพวกเราเนี่ยแล้วก็มานั่งแบบ มังกรหมุนวนแบบรับความรักนะครับก็สามารถมาได้นะครับที่สยามเซ็นเตอร์ครับ
ความรัก ครับตอนนี้เราอยู่กันที่งานสยามเซ็นเตอร์ Year of the Dragon a celebration of luck
Year of the Dragon a celebration of luck love and prosperity นะครับ
love and prosperity นะครับอย่าลืมมานะครับผม
ถามถึงซีรีส์หน่อยค่ะตอนนี้
โอ้โห
อ่ะคุณพูดเลยเรื่องนี้
สองตอนสุดท้าย เนื้อเรื่องอันยาวไกลซึ่งมีทั้งจุดโต๊ะอ้าวโอ้ตั้งหลากหลาย
จบ
ก็พรุ่งนี้นะครับวันศุกร์เวลาเดิม 3 ทุ่ม 15 ครับมาดูได้ที่ช่องวัน 31 ครับแล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ไอชีครับมาดูกันว่าชาลีจะได้เจอกับเบบหรือยัง
ครับผมตามนั้นเลย
แล้ว Final Episode แล้วล่ะ
Final Episode นะครับวันที่ 9 เนี่ยเราขายบัตรไปแล้วเราก็หมดภายใน 5 นาทีนะใครที่ไม่ได้บัตรก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรายังมี
เรียกได้ว่า
fan meeting นะครับเปิดบัตรเปิดขายบัตรวันที่ 3 นี้
ใช่วันเสาร์นี้ครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
อีก 2 วัน ครับผม ครับอย่าลืมมาเจอกันเยอะ
อย่าลืมไปกดบัตรกันนะทุกคนมาเจอกันได้
Final episode นี้มันมีกิจกรรมพิเศษอะไรกับแฟนๆบ้างไหม
อุ้ย ก็เรียกได้ว่ามันก็ต้องมีแบบเซอร์ไพรส์นะ
ๆเซอร์ไพรส์ฉันเซอร์ไพรส์กับเธอมากเลยตอนเนี้ยไม่เราก็มีคือเราเนี่ย เราเคยมีโชว์แล้วเราเคยมีโชว์ของเพลงพวก Speed of Love หรือว่าเพลงที่เป็นเพลงรวมหรือเพลงเดี่ยวอะไรเงี้ย
ใช่ ก็มีแบบตอนแบบ first episode
ครับ
ก็คือ EP แรก
ครับเรา
แต่ตอนนี้ EP สุดท้าย
ก็มาเริ่มใหม่เรามาเรียน choreograph ใหม่เรา เอาเพลงเดิมๆเนี่ยมาปูใหม่ให้แฟนๆได้รับชมกันเลยครับบอกเลยว่าจึ้งแล้วก็ Final Episode นะครับเรามี อะไรให้คุณแน่ๆอย่าลืมมาดูกันเพราะว่า มันห้องเย็นอ่ะมันไม่ได้แต่ว่ามีแน่ๆมันมีแน่ๆมันมีแน่ๆ
มันห้องเย็น มันห้องเย็น
มันมีแน่ครับผม
มันอยากจะพูดแต่มันพูดไม่ได้
มันพูดไม่ได้จริง
มันแบบมันติดอยู่ที่ปากมันแบบ
<laughs>
spoil หน่อยเหรอ
เอาบ่อยแล้วไม่เป็นไรแล้ว
อ่ะ
มันค่อนข้างนะมันค่อนข้าง
เอางี้ อ่ะพี่เสี่ยงดวงเอง ใครที่เคยดูหนังค่ายใหญ่ๆของฝรั่งที่เขาหนังจบแล้วไม่ออกจากโรงรอดูนะครับ
เอ็กเครดิตเหรอเธอ
โดนแน่
โอ
พี่ชอตขอ้โทษนะ
ยนั่น
ก็คือว่าไม่ผิดหวังแน่นอนกับคนที่มีบัตรแล้วถูกไหม
แน่นอน
ไม่ผิดหวังครับผม
แค่มันได้มานั่งดูกับพวกเราเนี่ยพวกเราก็ดีใจมากๆแล้วเหมือนกัน
ย้อนถามไปก่อนที่เราจะมาถึง EP สุดท้ายแล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ EP แรกมาเนี่ย
โหเล่นเอาจริงตั้งแต่ EP แรก ก็ต้องขอบคุณแบบแฟนๆที่แบบ support เรา
ครับ
ตอนแรกเราก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะแบบ เปรี้ยงป้างจนมีคนมาหาพวกเราเยอะขนาดนี้
ครับ
แบบมันก็แบบหายเหนื่อยที่เราทำงานหนักกันมา
ใช่คือโปรเจกต์นี้เราต้องบอกเลยว่าเราอยู่กับมันมาประมาณปีกว่าแล้วตั้งแต่เริ่มออดิชั่นตั้งแต่เริ่มเวิร์กช็อปถ่ายรายการ Boys Journey อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่ารวมเพื่อนๆแบบว่า12 คนมาอยู่ด้วยกันแล้วทำให้แบบว่าเรามี
12 คน
friendship ที่ดีแล้วพอได้ถ่ายทำเสร็จ on ไปแล้ว ผลตอบรับมันดีมากๆมันทำให้แบบว่าเราหายเหนื่อย แล้วก็ <laughs> พูดต่อดิเดี๋ยวมาพูดก่อนพูดก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้วนเข้าไม่ได้เลย
ย
ไม่คือมัน happy ไง happy ที่แบบว่า แบบว่ามีคนมารู้จักเรา
ดีใจดีใจที่มีทุกคนมาสนับสนุนครับ
ครับนั่นแหละ
ก็อยากจะให้อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆเลยครับ
แต่ถึงซีรีส์จะจบเนี่ยเรายังมี part ของการไปเจอแฟนๆด้วยบอกเลยว่ามีแน่ๆแล้วก็มีเยอะด้วยครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมหาเวลา spoil ให้นะเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้
ห้องเย็นอีก
มันเยอะแล้ว
เป็นแฟนมีตติ้งที่ต่างประเทศเหรอ
ไม่ได้ฮะ
ฮะอะไรนะ
ใครพูด
ไม่ไงก็แบบไปเจอแฟนไง
เฮ้ยแต่คุณอย่าเลิกลากอยู่นิ่งๆ
ก็
เนี่ยเราก็มาเต็ม
ถ้าเขา ก็คงน่าไม่รู้อ่ะตอบไม่ถูกแล้ว
ก็ต้องรอติดตามดูนะครับ
เอาแฟนมีตที่ไทยก่อนดีกว่า
เพื่อเริ่มร้อนนะ
เริ่มร้อน
ดูทรงเหมือนจะต้องเข้าห้องเย็น
เริ่มร้อน
พูดถึงแฟนมีตที่ไทยหน่อยดีกว่า
ก็วันที่ 2-3 มีนานะครับ ใครที่อยากมาเนี่ยก็สามารถกดบัตรได้นะครับวันเสาร์ที่ 3 นี้นะครับ 3 กุมภาพันธ์ครับ
ที่ 3 กุมภา
ใช่ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
ผมว่านะเราอาจจะไม่ได้ต้องแย่งกันเพราะว่าเรามี2รอบอาจจะผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าก็หวังว่าทุกคนจะได้มาแล้วก็ happy กันกับโชว์ที่พวกเราจะให้พวกคุณได้ดูนะครับ
สองรอบนี้โชว์แต่ละโชว์มันเหมือนกันทุกรอบไหม
อันนี้เรียกได้ว่าไม่เข้าห้องเย็นเพราะยังไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เอ้า แล้วหนูไม่ได้โรยสลิงลงมาแล้วแต่งหน้าลงมาด้วยเหรออันนั้น
คือผมบินมาครับผมบินแล้วก็ลอยมาหมุนตัวกลางอากาศอะไรเนี่ย
ไปเรื่อยแล้วไปเรื่อยแล้ว นั่นแหละเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าเขากำลัง
ใช่
plan กันอยู่แล้วเราก็เริ่มฝึกกันแล้วตอนนี้มีโชว์ที่เราต้องไป เริ่มตั้งแต่ต้นใหม่เลยครับผม
เรามีส่วนช่วยในการคิดโชว์หรือว่าเสนออะไรยังไงไหมเออ
ก็มี
แบบเสนอไอเดียอะไรพวกนี้ในระหว่างแบบเราซ้อมอะไรก็มีแบบเติมอะไรเข้าไปได้ครับ
ไอเดียเต้นไอเดียโชว์ที่เราอยากทำและถ้ามันโอเคเขาก็จะ support เราอยู่แล้วครับผม
พอมันทั้ง12คนเนี่ยมันแบบคิดกันยากไหมอะแต่ละคนแต่ละความคิดอะค่ะคน12คนอะ
ก็ไม่ยากนะ ทุกคนก็แบบดู joy ๆกับสิ่งที่เราแบบสิ่งเดียวกันน่ะคือทุกคนอยากสนุกอยากimprove เขาเรียกว่าอะไรพัฒนาการเต้นให้หรือว่าการร้องเนี่ยให้แฟนๆได้ดูอะไรใหม่ๆ แล้วก็ที่ดีกว่าเดิมครับผม
เพราะผมว่าเหมือนทุกคนอ่ะก็อยากทำให้แฟนๆเนี่ยสนุกที่สุดเหมือนกันครับ มันก็เลยแบบน่าจะแบบพยายามให้มันไปในทางที่ดีที่สุดเหมือนกันครับ
ใช่
เราตื่นเต้นไหมคะมันเป็นเหมือนแบบ fan meeting ครั้งแรก
เรียกได้ว่าตื่นเต้นทุกอย่าง <laughs> เพราะผมมาใหม่ตั้งแต่ซีรีส์ตั้งแต่แบบมาออกงานและแฟนมีตเนี่ยก็ยังผมก็ยังไม่เคย <laughs> ก็รอว่าผมจะเป็นยังไงในงานแฟนมีตเหมือนกัน
คือไม่ใช่แค่แฟนๆที่รอ
ผมก็รอตื่นเต้นตัวเองเหมือนกัน
แต่พวกเธอก็ดูสนุกสนานกับการทำงานอะไรแบบนี้มากเลยนะ
ก็ joy ก็ joy แหละ
joy มันสนุกมีแบบมีทุกคนมาหากันครับ ก็ดีอยู่แล้วครับ
แต่มันเหลือเวลาอีกแค่เดือนนึงอะมันเตรียมตัวทัน
ก็ค่อนข้างอย่างแบบ เราทำงานเสร็จแล้วก็แบบต้องไปแบบซ้อมไปทำอะไรแบบนี้ต่อครับ ก็ค่อนข้างจะทรงงานหนักครับ
ทำงานหนัก เพราะว่า หลังจากนี้ทุกวันก็จะมีไปซ้อม ซ้อมซ้อมหนักช่วงนี้ เพราะว่าเราอย่างที่บอกเริ่มใหม่หมดเลย
แต่ภูเองก็จะใกล้สอบด้วย แบ่งเวลายังไงช่วงนี้
เป็นไง
เขาเรียกได้ว่า
ได้ไปสะดุดรันเกียร์ตัวเองบ้างไหมเนี่ย
คือเราก็ไปเราก็แบบพยายามตามเรียนในสิ่งที่เราขาดไม่ได้เช็คชื่ออะไรแบบนี้ก็แบบมีถามเพื่อนมีแบบไปเรียนย้อนตาม
อ่า
แต่ก็ค่อนข้างจะหนักหนักหน่วงพอสมควร เพราะว่า วิศวะนี่ค่อนข้างสอบยาก <laughs> แต่ก็จะพยายามอย่างเต็มที่ครับ
เราแบ่งเวลายังไงอ่ะ
<laughs> เหมือน ก็ทุ่มมากับตรงนี้ก่อน เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นแบบเหมือนความฝันของเรา มันเป็นโอกาส ก็อยากจะทำแบบตรงนี้ให้เต็มที่
ครับ
ตรงนั้นก็เหมือนแบบพยายามคง ไว้ให้รอด
เออให้รอด
ตอนนี้เรายังไม่มีแบบตัวแบบ F
เออเออ
ฟยังไม่มี
เออ <laughs>
แต่ว่าถึงจะไปด้วยดีสองอันคู่กัน
ใช่ ตอนนี้ยังไปได้ด้วยดีทั้งคู่ครับ
อ่า
เราก็ไม่เหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อย <laughs> ใช่
แต่ก็สู้
แต่ก็ไหวนะ
สู้เต็มที่ครับ
งั้นฝากหน่อยค่ะใกล้กัดกดบัตรแล้ว
เออกดบัตรวันที่3 ไปละ
วันที่ 3 นี้
เออ
อ่ะไป
ก็อยากให้กำลังใจทุกคนนะครับในการกดบัตรแล้วก็อยากให้ทุกคน มาดูพวกเรากันเยอะๆพวกเราจะตั้งใจทำแฟนมีตนี้ออกมาให้ดีที่สุดเพราะว่าเรามีกัน12คนเนี่ยเราก็อยากส่งพลังไปให้ถึงพวกคุณนะครับแล้ว ถ้ามากันเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะ บังคับให้ PS ขึ้นเวทีให้ดูแล้วก็ให้ PS เต้นสักหนึ่งช็อตนะ
ป่าโทนี่ก็อยู่ในเรื่อง
เพราะว่าเขาเป็นนักแสดงในเรื่องเราก็ต้องขึ้นอยู่แล้วนะ อันนี้กดไลค์แล้วนะ
ก็ฝากไปด้วยนะครับ กดได้วันที่เสาร์ที่ 3 กุมภานะครับ
2 วันแล้วเนี่ย
Ticket Major ครับ มี 2 รอบให้เลือกเลยนะครับ หรือใครอยากมา 2 รอบก็ยินดีครับ
ยินดียินดี ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
insert นะฮะ
เรามีสองคนนะหนึ่งสองสามโอเค
เธอสองคนนี้เลยหนึ่งสองสามโอเคแป๊บนึงนะหนึ่งสองสามโอเคครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายนะ